ผมก็ ทำการสั่งแบตรถไฟฟ้ามาแล้วนะท่านผู้ชม น่าจะรอการจัดส่งอยู่ นะครับเพราะว่า ไม่วันนี้พรุ่งนี้เงินเดือนก็จะออกแล้วเนาะ ก็เลยกัดฟันซื้อนะฮะเดือนนี้ นะครับแบตราคาไม่ใช่ถูกๆนะท่านผู้ชม สองพันเก้า ท่านผู้ชมทุกท่าน สั่งแบตรถไฟฟ้ามา สองพันเก้าร้อย ไปสั่งของแท้มาเลย เพราะว่าใช้ของก๊อปแล้วมัน ต้องได้เปลี่ยนทุก สองสาม เดือนเนาะ สองเดือนสามเดือนเปลี่ยนทีนะถ้าไปใช้ของก๊อปมันก็ ราคาหกเจ็ดร้อยนะเจ็ดแปดร้อยนะฮะ รอบก่อนผมก็สั่งประมาณแปดร้อยกว่าบาทนี่แหละนะครับ นะรอบนี้ก็เลยไปซื้อของแท้มาเลย นะครับ สองพันเก้าร้อย ท่านผู้ชม รวมส่ง นะ ถ้าของแท้มันจะใช้ได้นานนาน เขาว่ากันนะนะ เออแต่เราก็เอาละ กัดฟันซื้อซะหน่อย นะครับ เดินทางกลับนะท่านผู้ชม ตอนแรกว่าจะ กลับเร็ว โอ้ทำอะไรนะ นั่งทำอะไรนะ โอ้แต่แล้ว นะท่านผู้ชม ถ่ายก็ไม่ได้ น่าสงสาร
ไปเลยไปเลย
ทำอะไรอ่ะ นั่งเล่นเฉยๆ
ตอนหญ้ามันพ้นหน้าตลอด
เออนั่นก็คือเลี้ยงควายนะท่านผู้ชม โอ้ควายหลายเนาะเจ้าเนาะ ยังยังยังอีกนาน นี่ควายเพิ่นนะท่านผู้ชม กี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวเช็คของก่อน หนึ่งตัว สองตัวสามตัวสี่ตัว สี่หรือห้า สี่ตัวเนาะเท่าที่เห็น อืมควายสี่ตัวนะตกเฉลี่ยตัวละประมาณ สองสามหมื่น นะ ตัวละประมาณสองสามหมื่นนะท่านผู้ชม เออหมาเห่าไว้ล่วงหน้าแล้ว เห่าไว้ล่วงหน้าแล้วหมานี่ มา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 เห่า โอ้ดูดิ เห่ากันใหญ่เลย เออเอา ได้แค่เห่านะท่านผู้ชมหมาเห่ามันไม่กัด เออพอแล้วล่ะ หมาเห่ามันไม่กัด แต่ถ้าหมากัดมันไม่เห่า นะครับ แต่บางทีก็รำคาญเนาะหมามันเห่าเนาะ เราขี่รถของเราเนี่ยมันก็ตกใจนะบางที นะเดินทางกลับนะท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวเดินอันขับรถเนี่ยมองดู สายอ่า สายพัดลมเนาะสายไฟพัดลมนะ สายไฟพัดลมที่เสียบตูดนะมันหายเมื่อเช้านะท่านผู้ชม สงสัยผมจะขับรถซิ่งไปหน่อย สายเสียบพัดลมเลยหาย มันเป็นคล้ายๆสายของหม้อหุงข้าวนะ มันต้องเสียบตูดนะฮะแล้วมันถอดได้นะท่านผู้ชม หายไปเฉยเลย อืมบรรยากาศข้างทางก็จะมี ชาวบ้านเนาะเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นะครับตาม แคมทางนะท่านผู้ชม กินหญ้าแคมทางนะ อันนี้ก็เป็นชาวบ้านนะในหมู่บ้านนี่แหละนะครับ เลี้ยงควายนะท่านผู้ชม คนเลี้ยงทุกวัน นะเลี้ยงควายแบบนี้ทุกวัน เออ โอ้กี่ตัวแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวบ่ โอ้ควายดอน โอ้ควายดอน
เอ๊ะคุณที่ตะกี้นะคุณที่อุ้มลูกเอกใช่ชอ
ฮะ ประมาณสี่ห้าอุ้มเลยแหละว่าบุญนับดิกะนะประมาณกี่แหละคือมาจูอายุต้นโต
คุณที่
หนัง ไม่รู้ ควายดอนกับควายไม่ดอนในราคาเท่ากันหรือเปล่านี่ เท่า เท่ากันบอกโอ้ทุกวันนี้ควายไม่ค่อยเป็นราคาเนาะ โอ้สิ่งเช่นตัวนี้กะประมาณกี่บาทนี่ตัวนี้นี่ สองหมื่นกว่าเนาะ โดยประมาณ ถ้าแต่ก่อนในสามหมื่นได้อยู่บ่
แต่ก่อนก็สามหมื่นห้า เออแต่ก่อนก็ เออนี่นะ
โอ้แต่ก่อนได้อยู่เนาะสามหมื่นทุซุมือนี่อันควายมันตกราคาเนาะอันเนื้อเนื้อมันตกวะ โอ้ วัวควายมันราคาตกเนาะ เออช่วงนี้วัวควายราคาตกนะ ก็เลยราคาอาจจะไม่ได้เหมือนแต่ก่อน บรรยากาศพี่น้องเลย เอ้ามันที่ให้คอยไปอยู่แบบนี้ ลบคนแน่ เออ นี่ควายท่านผู้ชม นะ ก็เป็นบรรยากาศนะ บริเวณข้างทางขากลับนะท่านผู้ชม เห็นเมื่อวานมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับนะ ผู้ชมหลายท่านบอกว่าชอบ ชอบบรรยากาศเวลาขับรถกลับบ้าน นะครับอยากดู ดูแล้วมันเพลิดเพลินมีความสุขดี นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะฮะ ตอนนี้ก็คงจะยังไม่ถึงบ้านง่ายแหละ เพราะถ้าจะถ่ายคลิปจนถึงบ้านเนี่ยน่าจะใช้เวลานานเนาะ เออเราจะจบคลิปดีไหมเนี่ยหรือว่าเอาถึงบ้านเลย ถึงบ้านเลยดีไหมทุกท่าน ถึงบ้านไปเลยนะ นี่บรรยากาศนะ ขากลับนะท่านผู้ชม เออไม่เห็นเลยเนาะสายชาร์จอ่าสายเสียบพัดลม พัดลมน้อยผม นี่ ท่านผู้ชมพัดลม ไม่เห็นเลย ไม่รู้หล่นที่ไหน รู้ใครเก็บไปบ้างแล้ว นี่ก็จะเป็นจุดเปิดน้ำนะท่านผู้ชม จุดเปิดน้ำเขื่อนนะฮะ บรรยากาศทุกท่านสองข้างทาง วิวข้างถนน เนี่ยหมาก็ไล่นะพี่น้อง หมาไล่นิดหน่อย โอ้ โอ้ ไล่ดีจังเลย หมาไล่ดีจังเลยรถคันนี้นี่ หมามันชอบไล่นะท่านผู้ชมรถคันนี้นี่ เดี๋ยวต้องซิ่งซะหน่อย หมามันไล่เกิน ต้องบิดเยอะๆหน่อย รถอันหมามันไม่ค่อยถูกกันกับรถไฟฟ้าเนาะ ทุกท่านก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะ โอเคครับ ฝากไว้เท่านี้นะฮะทุกท่าน สวัสดีครับ โอ้ หมา นายมาดู มาจีจี้นาย มาเร็ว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 จีจี้ จีจี้มากันแล้วโห จี้มา จี้ลงมา อ้าววิ่งหนีกันหมดเลยจี้มาเร็ว จีจี้ จี้ ดุดดี จี้จี้ จี้จี้ โอ้ไอตัวนี้ทำอะไรอะเนี่ย หืมหืม อ่ะฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ